ตอนนี้ขอเชิญคนสำคัญที่เป็นแฟนคลับคนแรกของคุณขึ้นมาบนเวที ปรบมือต้อนรับมาตุ้ยด้วยครับ มาเลย ช็อตนี้คือถ่ายรูปกับม้า
ได้ครับ
เออ มันจะไม่มีไม่ได้ครับ
มา
เมื่อกี้ม้ามาช่วย
ช่วยพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วรอบนึงมาเลยครับ
พูด พูดรู้เรื่องไหมฮะ
ได้ครับ อุ้ยเรื่องเลยครับมาพูดรู้เรื่องมากมาเลยครับ นะมาตรงกลางเลย เป็นช็อตครอบครัวแล้ว ม้าครับ อยากให้อวยพรเพิร์ธผ่านไมค์
ก็อย่างที่มาม่าบอกเนาะ มาภูมิใจ รักเพิร์ธจริงๆนะลูก เพิร์ธเป็นเด็กดี สิ่งที่เพิร์ธทำอ่ะ เพิร์ธก็กตัญญูเพิร์ธทำดีที่สุดแล้วนะลูก จำไว้นะว่าไม่ว่าทุกอย่างที่เพิร์ธทำอ่ะ เพิร์ธก็
ปรบมือไม่ได้งั้นกรี๊ดให้กับความรักของแม่และลูกด้วยครับ เสียงกรี๊ดมา
แม่ อยากจะบอกว่าเออแม่คนนี้นี่ โคตรเก่งเลยครับ โคตรอดทนโคตร ดูแลผมดีมากเลยตั้งแต่เด็กนะฮะ เขาสู้มาตลอด เหนื่อยมาตลอดอยากจะขอบคุณจากใจจริงๆไม่ไม่รู้จะพูดไงรักมากครับ
รักลูก
อืม
ขอบคุณม้านะครับ ม้าตุ้ยครับ เดี๋ยวตอนนี้ม้ายืนตรงกลางกับเพิร์ธเลยครับ เดี๋ยวขอเป็นหันหันหน้าให้เวทีครับ เราถ่ายกับแฟนคลับไปด้วยกันมาขอตากล้องด้วยครับช็อตแรกนะ ฝากพี่ทีมงานเปิดไฟเคลียร์ให้ด้วยครับ มาเลย